ครับ ขอสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานนะครับเว็บไซต์ sqlfiddle.com นะครับตัวเว็บนี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์สำหรับการที่จะเอาข้อมูล sql นะครับมาวางไว้นะครับ เพื่อจะสร้างจำลองโครงสร้างนะครับอของคำสั่ง SQL Online นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้ก็จะ support ทั้ง MySQL ห้า นะครับ Oracle PostgreSQL นะครับหรือ Microsoft SQL Server นะครับ ในที่นี้ก็จะยกตัวอย่างเป็น MySQL ห้า นะครับก่อนอื่นผมก็จะมีคำสั่งนะครับชุดคำสั่งมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นฐานข้อมูลนะครับจะเริ่มด้วยครับการคำสั่งขออภัยครับ เริ่มด้วยคำสั่งสร้างฐานข้อมูลสร้าง table ก่อนนะครับเราก็จะสร้าง table ขึ้นมาชื่อ tb group นะครับแล้วก็จะตามด้วยคำสั่ง insert ข้อมูลเข้าไปนะครับ ในที่นี้นะครับข้อมูลทั้งหมดนะครับจะต้องไม่เกิน แปดพัน ตัวอักษรนะครับ ไม่งั้นมันจะสร้างไม่ได้นะครับผมซึ่งจะเหมาะสำหรับฐานข้อมูลเล็กๆ เอาไว้ทดสอบนะครับเมื่อมีชุดคำสั่งแล้วนะครับ ก็ทำการ build schema นะครับเมื่อ build เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเขียนคำสั่งนะครับ เขียนคำสั่งได้เลยนะครับคำสั่ง sql นะครับ เราลองทดสอบดูนะครับ tb แล้วก็ run sql ดูครับเมื่อนะครับรันคำสั่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ข้อมูลตามที่มีมานะครับ ผมมีอยู่ไม่กี่รายการนะครับ เป็นข้อมูลทดสอบนะครับ สิบห้า แถวนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีการเขียน query ต่างกันนะครับ ทีนี้ผมจะลองแก้ไข query อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะ order by นะครับ order by salary นะครับ salary นะครับ ผมก็จะเรียงด้วยนะครับ คนที่มีเงินเดือนมากสุดนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นนะครับขึ้นตัวเลขสองนะครับหมายถึงว่า ตัวเนี้ยนะครับถูกแก้ไขไป ไปสองครั้งแล้วนะครับทีนี้ครั้งที่สามนะครับผมเอาเงินเดือน น้อยสุดขึ้นก่อน แล้วก็รัน sql อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับเงินเดือนน้อยก็จะขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับซึ่งเราสามารถ copy ยู อาร์ แอล นะให้ให้เพื่อนได้ นะครับให้เพื่อนเพื่อ ให้เพื่อนเพื่อแก้ไขนะครับหรือเขียน คำสั่ง sql เพิ่มเติมได้นะครับเห็นไหมครับผม copy มาวางไว้อีกเบราว์เซอร์หนึ่ง มันก็จะเป็น คำสั่ง sql ของเรา ล่าสุดนะครับ โอเคครับจบ